ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียง จากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันมวของที่ลานนา อันนี้ก็จะมีผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่แล้วก็มีผู้สูงอายุมาใส่บาตรทำบุญกันนะคะ แล้วก็มาฟังธรรมค่ะ วันนี้มีผู้ใหญ่แล้วก็มีพี่ศิษย์เก่านะคะ มาเข้าครัวเราจะพาไปดูกันค่ะ ค่ะ วันนี้พี่บูมทำเมนูอะไรคะ
วันนี้ทำต้มจืดค่ะ
วันนี้ทำต้มจืดทำอย่างเดียวเหรอคะ
วันนี้ทำต้มจืดอย่างเดียว เพราะว่าวันนี้กับข้าวเยอะมากเลย
ฟังฟังผู้หญิง
เรา
พูด
พูดถึง
ก็เลยทำ
ดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
เรื่องผู้หญิงรู้สึกว่ามันได้ได้
เสียงกับแข่งกัน
จริงๆแล้ว
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ว่านะก็คือ
วันนี้ทำต้มจืดค่ะ
การสั่งสมอะไรต่อไม่อะไรมันไม่ได้มา
ทำอย่างเดียวเหรอคะ
มาเอากันตอนที่จะตาย
ทำอย่างเดียวค่ะ
มันเป็นแรงส่งมาตลอดนั่นแหละสั่งสมไว้สั่งสมไว้สั่งสมไว้แล้วก็
รสชาติต้องเป็นยังไงคะถวาย
กายอะไร
ทำถวายสมณะ
เป็นเรื่องของนามธรรมกับรูป
เกลือน้ำตาลพริกไทย
ต้องแยกกายแยกจิตในเชิงนามธรรมให้ได้ พอถึงที่สุดแล้วพอชีวิตมันดีเอ็นแล้ว
เราใช้เกลือดำด้วยนะคะ
โอ้ยหก
มันทำตามตัวมันเองละก็คือเป็นการแยกท่านยังกายขันตัวเองไป
พี่บูมมีความรู้สึกยังไงในการเข้าครัววันนี้บ้างคะ
ไปไปลากเกียร์ตัวเองไปอะไรลักษณะเนี้ย
โอ้ยรู้สึก happy มากเลยค่ะ
มันก็ส่งผลจริงๆนะส่งผลให้ลูกๆท่านเนี่ยมีตัวที่จะได้อาศัยอะไรทำนองเนี้ย
นี่ไงเราได้ทำ อาหารถวายสมณะดูหน้าตาน่ากินถั่วงอกก็
และในทางกลับกัน การที่คนคนหนึ่งจะต่ออายุขัยตัวเองไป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 
เพาะเอง ชยา
จะเดินมรรคก็ต้องคอยดูผลว่ามัน
เนี่ยต้มจืดเรามีแค่นี้เลยเราใช้
เอ๊ะมีลูกๆในทำนองนี้
พืชผักที่เรามีอยู่แล้วเราก็
มีลูกๆพัฒนาการไหม มีลูกๆขวนขวายเพิ่มมากขึ้นไหมถ้าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะผลที่มันเห็นแล้วมันน้อยลงน้อยลงน้อยลง
เพาะเองอะไรเงี้ยค่ะ เต้าหู้เราก็ทำเอง เราก็ไม่ได้ซื้อมาจากไหนเป็นวัตถุดิบที่เราไร้สารแล้วเวลาเราปรุงกับข้าวเราก็ใช้แค่เกลือกับน้ำตาล
บางทีการเดินมรรคอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเมื่อตรวจสอบผลไปแล้วเอ๊ะมันไม่คุ้มแล้วล่ะก็ต้องชัดดาว
เนี่ยเราไม่ได้มีชูรสไม่มีอะไรเลย
งั้นการที่อะไรต่ออะไรที่บริษัทท่านจะเดินมรรคเนี่ย
ก็ได้
ผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องให้มันไปด้วยกัน
อะไรอะ ทำในสิ่งที่ดีทำถวาย
เราบางทีเราก็
ถวายถวายอาหารที่ดีๆอะให้ให้สมณะฉันแล้วก็ได้บุญ
เราฟังธรรมไม่รู้เรื่องบางทีเราก็มานั่งให้พ่อท่านเห็นเถอะ เหมือนที่ท่านขนาดเนี้ย
รู้สึกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องค่ะ
เราเองบางทีเรายังฟังธรรมไม่รู้เรื่องเรา ให้เห็นถึงจิตที่มัน เริ่มจะเปลี่ยนเริ่มเอียงเริ่มเอียง
อ๋อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหนูค่ะก็
จริงแล้วการที่
เป็นแบบอย่างที่ว่าเรารู้สึกอยากทำตามค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีทำออกมาดีแล้วก็อยากทำตามค่ะ
จริงแล้วพอดูไป
ต่อไปเราจะพาไปดูพี่ผักกาดกันค่ะ พี่ผักกาดนะคะ เป็นพี่ศิษย์เก่าที่เรียนจบจากสัมมาแล้วอยู่วัดต่อค่ะ ซึ่งวันนี้พี่ผักกาดก็ได้มาช่วยงานที่ส่วนกลางนะคะ เป็นฐานศาลาค่ะจัดอาหารให้ สมณะแล้วก็มีแยกอาหารเวลามีญาติธรรมมีผู้ใหญ่เข้ามาแล้ว ต้องการที่จะเอาอาหารถวายขึ้นถวายให้สมณะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่ผักกาดกันค่ะ แล้วเวลาเจอกับภาษาตอนที่ทำงานพี่ผักกาดรับมือไงกับภาษาที่เข้ามา
ก็ทำใจก่อนนะเพราะว่าอ้าวเพราะถ้าเราเจอภาษาใช่ไหมเราจะไป เราจะไปเพ่งคนอื่นก็ไม่เราต้องทำที่ตัวเราก่อนไง เราต้องไตร่ตรองที่ตัวเราก่อน เราถึงจะ คลายได้เราจะไปให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้เพราะว่า เราอะไปยึด ว่าให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามใจเราไงเราก็ต้องล้างที่ตัวเรา
วันนี้มีความประทับใจอะไรไหมคะ
ค่ะวันนี้ก็ประทับใจเอ่อ ผู้สูงอายุค่ะผู้ใหญ่ที่แบบอยู่ในรุ่นบุกเบิกเขาก็จะมาทำบุญในวันนี้ค่ะก็เหมือนกับเป็นวันรวมญาติแล้วก็จะให้ลูกๆหลานๆได้มาพบปะกับ บรรพชนของเราค่ะก็มากตัญญูร่วมกันค่ะ
พี่ประกาศอยากจะอยู่วัดให้ถึงรุ่นเป็นรุ่นบรรพชนเลยไหมคะ
เอ่ออันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะก็อยู่ไปเรื่อยๆนะคะก็ ก็ก็ไม่ก็อยู่ไม่ได้คาดหวังขนาดก็อยู่วันต่อวัน เรายังยินดีอยู่เราก็อยู่ไปค่ะ ค่ะก็อยากอยู่ให้ได้นานมากที่สุดค่ะอยากได้ประโยชน์ มากที่สุด ค่ะแต่ว่าก็อนาคตเราก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะ เราก็ยังไม่ขอตอบอะไรค่ะ
ไม่ขอตอบใดๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
วันนี้ทำไมพี่บุ๋มถึงได้ทำอาหารขึ้นศาลาคะ
วันนี้เวรศิษย์เก่า เวรศิษย์เก่ามีวันพุธพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ค่ะ นั่นแหละค่ะ
วันนี้คุณพ่อไม่ช่วยพี่บูมทำอะไรคะ
วันนี้ทำกับข้าว เป็นผู้ช่วยกุ๊ก เป็นผู้ช่วยกุ๊ก แกง แกงมั่วๆไม่ไม่ไม่มีใน ในหลักวิชาการประสบการณ์
แต่กินได้แน่นอนใช่ไหมคะ
อร่อยอร่อย
ตั้งใจกันนี่คือผำนะครับ หรือว่าภาษากลางก็เรียกผำเหมือนกันอ๋อภาษากลางก็เรียกไข่น้ำไข่น้ำนะครับ มันก็จะเป็นเม็ดเล็ก ๆ เหมือนไข่น้ำตัวนี้จะเป็นเอ่อ มีโปรตีนสูงครับพืชตระกูลนี้ก็คือมันจะเอ่อมีสารคลอโรฟิลล์อะโพทิลคาร์บอเนตนะครับ ในการ <laughs> ตรึงไนโตรเจนในอากาศเหมือนเหมือนเหมือนปุ่มที่ ปุ่มที่อยู่ใต้รากถั่วนะครับพืชตระกูลถั่วที่เขาเราเคยเรียนสมัยเด็กๆใช่ไหมครับมันจะมีจุลินทรีย์ที่ชื่อว่าไรโบโซมนะครับ ที่จะตรึงไนโตรหมายถึงว่าตรึงไนโตรเจนในอากาศเนี่ยมาสร้างเป็นโปรตีนตรงนี้ครับมันจะมีโปรตีนสูงมากนะครับ สังเกตว่าเก็บไว้แป๊บเดียวถ้าไม่เข้าตู้เย็นมันจะเหม็นเลยเพราะว่ามันมีโปรตีนสูงมากเป็นพืชที่ให้โปรตีนสูงนะครับแทนเนื้อสัตว์ได้ในการทำอาหาร มังสวิรัตินะครับแล้วเครื่องเราก็จะมี แกงผำสำคัญก็คือว่าหนึ่งก็คือการคั่วผำเอ้ยล้างผำนะครับ ให้มันสะอาด ถ้าไม่สะอาดเนี่ยเหม็นละขาวละ แล้วก็ ใส่พวกเครื่องเทศเยอะหน่อย มีกระเทียม มีหอมนะครับ มีตะไคร้ใบมะกรูดคั่วให้หอมรวมกัน แล้วก็ผัดรวมกันแบบนี้ แล้วก็ใส่ปรุงตามใจชอบ จะมีปรุงเค็มไม่เปรี้ยวนะครับ ประมาณนั้นก็คือแกงผำนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำแกงผำกันสูตรเชฟตู่นะครับ รับรองครับผม เชฟตู่ครับ
วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อะระหังสัมมา
หากมีคำถามว่าการเรียนการสอนในปัจจุบันนี้ ยังมีความจำเป็นหรือไม่ ที่จะต้องนำเอาธรรมะเข้าไปสู่โรงเรียน โดยการที่คุณครูจะต้องเป็นผู้ดำรงตน ให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านโนนอุดม นภดลอุปถัมภ์ สพปนครราชสีมาเขตเจ็ด ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ด้วยการนำเอาธรรมะ มาเป็นวิถีนำพา บูรณาการร่วมไปกับการทำกิจกรรมต่างๆ จนกลายเป็นวิถีชีวิตของโรงเรียน
กิจกรรมโพธิสัตว์น้อยที่ หลังจากที่ที่เราทำกิจกรรมที่โรงเรียนแล้วลูกก็ไป ชวนพ่อแม่ เข้าวัดปฏิบัติธรรมในตอนเย็นเลิกเรียนนี่ไปสวดมนต์ด้วยกันจูงแขนกันไปวัดนี้นะคะ ก็ หลวงพ่อที่วัดก็เห็น นะชุมชนก็เริ่ม จากที่มีคนเข้าวัดน้อยก็เพิ่มมากขึ้นเด็กที่นี่ในช่วงเวลาว่างนี่ ไปเล่นการพนันขี่จักรยานรอบบ้านยิงนกตกปลาอะไรเล่นพนันบอล เล่นพนัน กีฬาต่างๆค่ะ ก็จะประจำเลย นี้พอเรามามีกิจกรรมนี้มีจิตอาสาเกิดขึ้นมีกิจกรรมเด็กวัดนักพัฒนาเกิดขึ้นเนี่ย เด็ก กลุ่มเหล่านี้ แทนที่จะได้เอาเวลาตรงนั้นไป เล่นบอลพนันเล่นอะไรพวกนี้ กลับไป ช่วยหลวงพ่อที่วัด
ครูควรจะเป็นอย่างไร ครูควรที่จะเป็นคนที่ต้องให้ทั้งความรู้แล้วก็ความรักกับเขา ครูคือผู้ ที่จะชี้ทางให้ถูกอะค่ะ เหมือนคน เหมือนคนที่เป็นเข็มทิศน่ะ ก็ พยายามที่จะเป็นตัวอย่างให้เขา ตัวอย่างให้ ให้เขารู้ว่านี่คือสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดี เด็กจะต้องเริ่มต้นจาก การแยกแยะได้ว่าสิ่งนี้มีประโยชน์กับสิ่งนี้ไหนไม่มีประโยชน์ เขาจะต้องแยกตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วมัน มันถึงจะนำไปสู่กระบวนการใช้ชีวิตของเขา นำไปสู่กระบวนการคิด มันต้องเริ่มต้นจากกระบวนการคิดเลยในการที่จะทำอะไรต่างๆ การมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้สำหรับเด็กนักเรียนก็คือมอบปัญญามอบความคิดดีๆให้เขา แล้วเขาก็จะไปต่อยอดของเขาเอง ถ้าขอได้ถ้าขอได้จริงๆ หนูก็จะขอแบบ ไม่ไม่อยากให้มีไม่อยากให้มีการขาย น้ำเมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือมันต้องมันมันมันต้องเด็ดขาด
ที่แรกขายอยู่ขายพักหนึ่ง มันวุ่นวายครอบครัว แล้วก็แฟน กินเหล้าด้วย ก็เบื่อแล้ว เวลาเขามากินกับแฟนเขามาตามด่าตามอะไรกันนี่นะเลยฉิดดู ก็เลยเลิก เป็นหาครอบครัวแต่ก็มาตามแฟนอะไรกันนี่ค่ะมาด่าที่ร้านก็มาซื้อเราตอน ขานอนปิดร้านแล้วค่ะแล้วก็มาขอซื้อวุ่นวายด้วยค่ะเลยชีวิตครอบครัวก็วุ่นวายไปด้วยแฟนก็กินด้วย ถ้าเราไม่ขายนะเขาไปซื้อไหนก็ไปซื้อ ถ้าเราขายอยู่เราก็รวมกรรมกับเขาค่ะ ค่ะเขาซื้อง่ายกินง่ายขึ้นอะไรขึ้นถ้าเอ็มไม่ขายแล้วเขาก็ไม่เขาก็ขี้เกียจไปซื้อบางอื่นเขาก็บางทีเขาก็ไม่ตัดสินใจไม่ซื้อ เขาทำให้เขาเดือดร้อนแล้วก็เราก็เดือดร้อน กรรมบางทีเราก็ทำเราอะทำเขาล่ะเขาต้องย้อนกลับมาหาเราจังไดค่ะ ไม่มีความสุข ลูกเต้าก็ไม่มีความสุขเลยค่ะ พอเลิกแล้วสิ่งดีๆกับเขามาในชีวิตดีขึ้นค่ะ โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ สบายใจด้วยแล้วก็ทำอะไรก็ราบรื่นค่ะ จ้ะแต่ก่อนฉันขายเหล้าก็เดือดร้อนเพราะครอบครัวเขาไม่มีความสุข ครอบครัวเองก็บ่มีความสุขคือกัน ที่ตอนนี้ไม่ไม่ได้ขายเหล้าสบายใจ หนี้สินอะไรก็ไม่มีเขาก็ไม่มีใครมาเซ็นด้วย มีแต่เงินสด จ้ะ แล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นนำ หลายกว่าเก่าอีก จ้ะ ชวนก็เลิกเลยค่ะ
มาตั้งใจตอนช่วงร้าน ยกมือไหว้กราบสามครั้งนี่แหละนอนดูทีวีด้วยนี่นั่นแหละ ผมละตรงนั้นเลย ตอน ตอนกินเหล้านี่สูบบุหรี่นี่ เงินทองนี่ ไม่มีที่กระเป๋าดอกก็เป็นหนี้เขาอีกครับทีนี้เป็นหนี้เขา ถึงเวลาต้องหาใช้หนี้เขาพอเลิกมาแล้วโคตรสบายทุกอย่างร่างกายก็สบาย ลุกเช้าขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็สบาย
มาร่วมกันติดตามการขับเคลื่อนพลังความรักเพื่อพ่อตามแนวทางโรงเรียนคำพ่อสอน ด้วยกันนะครับ
ให้ระเบิดมาจากความรัก ของพ่อให้ระเบิดมาจากความดี จากข้างใน เลิกทำสิ่งไม่ดีปลุกเตือนสำนึกดี ส่งต่อพลังความดีนี้ไป ด้วยสองมือ ด้วยหัวใจ ด้วยความรัก
น้องทำอะไรเหรอคะวันนี้
จะพาน้องเก็บผักตบชะวา โอ้มันเอาขึ้นยากมากเลยครับพี่ฟ้า
ทำทุนไถ่โทษ
ยอดของความ
น้ำตัว
ยากเย็น มันน้ำลึกมากเลยครับท่วมศีรษะเลยครับ
ไม่ที่เราลงเมื่อกี้ไหนได้
ยืนบนไผ่ครับ
อืมต้องทำแพก่อนเหรอคะ
ใช่ครับ
มันสะบัดมือก่อนใช่ไหม
ช่วยให้เรามีที่พึ่งครับ เดี๋ยวช้าๆช้าๆเดี๋ยวเพื่อนเหยียบต้นไม้
โยน
อย่าพึ่งนะเฮ้ยเดี๋ยวคนล่วง
อาต้องมาลงทางนี้หรือเปล่า
แป๊บนึงนะ
มันลงทางนั้นมัน
ก็ดู
น้อยน้อยน้อย ดูนี่หนึ่งสองไปเลยนะ พี่ตาไม่ต้อง
ได้เลย
หนึ่งสอง
ผมเป็นคนไม่จับ
เดี๋ยว ได้นะ หนึ่งสองสามอ่ะ
หนึ่งสอง
สอง สาม ไปกระโดดลงไป
เอาผักตบไปทำปุ๋ยครับ
แล้วก็ทำงาน ให้คน
วิชาการงานครับ
วิชา ว่ายน้ำ
วิชาว่ายน้ำ
เอาไม้ไผ่มาวางเพื่อให้เราทำงานสะดวกขึ้น
เขี่ยเขี่ยเอา
เพื่อเราจะได้เหยียบได้
เราจะได้ลอยได้ ก็สนุกดีครับ ก็เล่นกันครับ แล้วก็ แต่ก็เล่นแบบมีเป็นการเป็นงาน
แสดงว่าน้ำหนักเรามันเกินหรือเปล่าลูก
ได้อยู่ลุงได้อยู่
น่านเห็นไหมน่ะ พอได้พอได้นะนะนะ จะไปนั่งทำไมล่ะกีตาร์ ข้างหลังมันไม่มีคานมันห่อด้วยนะลูก
ยุงเยอะครับ
ไม่มีครับ มีแต่อุปสรรคการเล่นครับ
แล้วก็ น้ำก็ <laughs> กลิ่นก็ไม่อันนี้นะครับ ได้ประโยชน์คือเราได้มา ทำให้ยุงลดลงครับ ก็ประทับใจเพื่อนๆทุกคนครับที่ได้มาช่วยกันครับ
ก็เฉยๆครับ เพราะเคยทำมาแล้ว แต่ว่าน้ำมันเหม็นกว่าที่เคยทำมาครับ เพราะมันไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่เอาขึ้นจากคลอง แค่นี้ครับ
อุปสรรคก็คืออุปกรณ์ไม่มี เราก็พยายามคิดทำทุ่น แต่ทุ่นก็พังไปแล้ว <laughs> แล้วก็ แถวนี้เราลงผักไปเยอะแล้วครับ ผักมันสูงไม่เกินคืบ เอาผักตบถมลงไปมันก็มิดเลย เราต้องระวังไม่ให้มันทับต้นไม้ที่ปลูกไว้แล้วตาย ถ้าไม่มีต้นไม้ที่ปลูกหรือว่าปลูกมันสูงมาแล้วเนี่ยมันก็ง่ายครับโกยโกยโกยใส่ ทำงานต้อง เรียกว่านึกถึงใจคนปลูก ไปก่อนหน้านั้น เพราะเขาไม่รู้ว่าเราจะมารื้อผักตบตอนไหน เนี่ยครับมะละกอเงี้ย วางไม่ดีก็ทับใบมะละกอตายหมดเลย <laughs> นี่คืออุปสรรคก็ต้องทำช้าๆ ทำเร็วไม่ได้
ก็สนุกดีครับ ได้ทำให้คลองมันสะอาดครับ แล้วก็ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง คนก็จะได้เห็นน้ำสะอาดๆที่ไม่ขุ่นดำ ก็ได้ขันติครับ แล้วก็ขันติเราก็ต้องอดทนครับ อ่าประทับใจทุกคนครับ ก็ช่วยกันดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
แรงองอาจพยอง บอยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน บอยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ